ครับผม วันนี้มางานแถลงข่าวครับ เพราะว่าผมทำงานร่วมกับหัวเว่ยครับได้เป็นพรีเซนเตอร์ของหูฟังหัวเว่ย
ค่ะ
FreeBuds CI ครับ
อืม
เป็นหูฟังไร้สายครับผมก็เลยวันนี้เป็นงานแถลงข่าวเลยก็เลยแบบรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับหัวเว่ยอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณที่มากันนะครับ
อืม คุณสมบัติตัวนี้ก็ยังดีเหมือนเดิม
โอ้คุณสมบัติตัวนี้ก็คือเล็กพกง่ายนะครับที่สำคัญเลยคือมันมี active noise cancellation ก็คือพอเราใส่หูฟังปุ๊บเนี่ยมันตัดเสียงรอบข้างออกไปหมดเลย
อืม
ก็คือ ใส่ฟังเพลงก็คือมันจะอยู่ในโลกส่วนตัว ถึงแม้จะใส่อย่างเดียวโดยที่ไม่ฟังอะไรเนี่ยมันก็ตัดเสียงรอบข้างออกไปเช่นเราอยู่บนรถดังๆเราอยู่บนที่ที่แบบจอใจดังๆพอใส่ปุ๊บมันจะเป็นส่วนตัวเลยครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบเพราะรู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์ดีว่าเรารู้สึกว่าเรามันสงบดีครับเวลาใส่
อืม อืม จริงๆการมีหูฟังที่ดีมันช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าทุกคนน่ะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างคอนเทนต์ทุกอย่างก็อยู่ในมือถือเนอะ
อืม
เวลาเราจะไปไหนไม่ว่าคุณจะเดินห้างคุณจะเดินเล่นคุณจะนั่ง BTS คุณจะไปไหนเนี่ยทุกคนก็นั่งดูมือถือคอนเทนต์เนี่ยแล้วผมว่าพอเป็นยุคนี้แล้วเนี่ยการที่เรามีหูฟังดีๆของเราสักอันหนึ่งเล็กๆพกพาไปไหนก็ได้เนี่ยมันทำให้เวลาเราจะตั้งใจจะดูอะไรตั้งใจจะฟังเพลงอะไรตั้งใจจะดูคอนเสิร์ตอะไร
อืม อืม
มันชัดแล้วมันเป็นส่วนตัวแล้วก็มันก็อีกอย่างมันก็ไม่ไปรบกวนคนอื่นอีกอย่างมันทำให้เราสงบด้วยเพราะว่าไม่งั้นเสียงรอบข้างถ้าคุณนั่งติดกัน10คนแล้วแต่ละคนเปิดข่าวคนละข่าวเนี่ย
อืม อืม เออ
คุณก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วไงครับผมว่าหูฟังเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะในยุคสมัยนี้
เออ ราคาเมื่อกี้ก็แตะต้องได้แบบ
ราคาเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ผมลองผมนึกว่ามันน่าจะแพงกว่านี้
อา
พอราคาเท่านี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้ราคาไม่แพงเลยนะราคาแบบแตะต้องได้ครับ
อือๆๆๆอาอะ
มีหลายสีด้วย
มีหลายสีด้วยใช่ครับผมแล้วก็มันพกพาง่ายอันนี้สำคัญเลยคือต้องให้มันสะดวกแล้วก็เชื่อมต่อง่ายๆคือเปิดฝาปุ๊บใช้ได้เลยเนี่ยอันนี้ผมว่าสำคัญครับ
อืม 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 อะพี่โตฝากค่ะ
ฝากหน่อยครับมีแคมเปญด้วย
ครับผมขอฝากแคมเปญด้วยนะครับเพราะว่าแคมเปญเนี่ย ทางหัวเว่ยร่วมกับ JOOX นะครับชื่อแคมเปญว่า Buddy ยิ้มก็พอนั่นเองก็คือใน JOOX นะครับจะมี ฟังก์ชันที่คือการร้อง sing คือ duet ร้องคู่กับผมนะครับในเพลงยิ้มก็พอนั่นเองนะครับมันจะมีท่อนแรปอยู่ไปลองแรปท่อนนี้เลยไปลองร้องดูนะครับคุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดีได้รับหูฟังหัวเว่ย
อืม ค่ะ อืม
FreeBuds CI นี้ฟรีๆครับผม
อาอะขออนุญาตถามถึงเรื่องเศร้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ ผม ถ้าเรื่องของคุณแม่ของไบรท์นะครับ ผมขออนุญาตอยาก ให้ฟังจากไบรท์เอง
อืม
นะครับถ้าสะดวกเย็นนี้เรียนเชิญ ไปที่วัดนะครับ
อืมๆ
เดี๋ยวผมอยากให้ไบรท์เป็นคนเล่าเองดีกว่าอยากให้ครับผม
อย่าง ค่ะอย่างในมุมของพี่โตเองอะค่ะคุณแม่เขาก็มีการฝาก
ครับ
ให้พี่โตมาตลอด
อ๋อ ครอบครัวเราทั้งสองรู้จัก กันอยู่แล้วครับสนิทกันอยู่แล้ว
อืม
คุณพ่อคุณแม่ของผมสนิทกับไบรท์พ่อคุณแม่ของไบรท์ก็สนิทกับผมฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการสูญเสียของทั้งสองครอบครัวครับ
อืม
แล้ว ผมอยากให้ฟังความรู้สึกแล้วก็ฟังเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจากไบร์ทเป็นคนแรกเพราะว่าไบร์ทสนิทกับคุณแม่มากครับ
อืม อืม
ผมก็อย่างที่บอกว่าเย็นนี้ถ้าว่างเรียนเชิญไปที่วัดนะครับเนี่ยเพราะว่าไบร์ทคงมีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนครับผมถ้าให้ผมพูดตอนนี้ผมก็อาจจะบอกว่าผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
อืม
แฟนข่าวแฟนเพลงทุกคนเลยนะครับที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้เราอย่างล้นหลามเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายหลายหลายเดือนนะครับมันเป็นหลาย
อืม
ๆ เดือนที่หนักสำหรับเราทั้งคู่สำหรับไบร์ทเองด้วยโดยเฉพาะนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็น วันนี้เป็นวันพอเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี่ย วันนี้ ไบรท์ก็ต้องใช้เวลาครับผมมันก็เป็นช่วงเวลาที่หนักแต่
อืม
ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมาครับ ผมว่าเขาไบร์ทเขาเองเขารู้สึกได้ครับผมแล้วก็เราทั้งสองครอบครัวเลยขอขอบคุณทุกคนจริง
อืม
ๆ ครับ มันได้กำลังใจจากทุกคนมาเนี่ยมันทำให้ มีแรงที่จะ เป็นต่อไปครับ
อืม
พี่โตค่ะวันนี้พี่โตว่าคำสอนของคุณแม่ที่แบบจำได้ขึ้นใจเลย
คุณแม่ของไบรท์
ค่ะ
เป็นคุณครูครับ
อืม
คุณแม่ของไบรท์เป็นคุณครูมาหลายปีมายาวนานมากฉะนั้นเนี่ยวิธีของพูดของคุณแม่ก็จะเป็นคุณครูมาก ทุกครั้งที่เจอคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะพูดเป็นครูแม่จะสอนอยู่เสมอ
ค่ะ
สอนหลาย ๆ เรื่อง
ค่ะ
อย่างที่ผมจำได้ก็คือสิ่งที่ผมจำได้ตลอดก็คือคุณแม่จะอย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน
ค่ะ
คุณแม่จะบอกว่าแบบเป็นคนดีนะแล้วความดีมันจะคุ้มครองเราคุณแม่จะพูดอย่างนี้ตลอดครับผม
อืม
ทุกครั้งที่เจอจะเต็มไปด้วย คำสอนผมว่าวันนี้ในวันนี้เนี่ย คำสอนคุณแม่ก็จะอยู่ในใจของเราแล้วผมคิดว่าคำสอนคุณแม่ก็จะอยู่
อืม
ในตัวของพวกเราที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปเราจะไปสอนลูกๆหลานๆเราต่อไปครับ
อืม จริงๆประโยคนั้นมันช่วยเกลาใจเรายังไงบ้างอะพี่โต๋ค่ะ
โอ้ คือ ผมว่า ทุกๆคำอวยพรทุกๆ คำสอนของคุณแม่ ของผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมว่า คำสอนเหล่านั้นเนี่ยมันจะ อยู่ในใจเราตลอดนะครับแล้วผมคิดว่าบางทีการที่เราคิดถึงใครสักคนบางทีการที่ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราแล้วเนี่ยคำสอน ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ อยู่ในใจเราเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราเกิดอะไรในชีวิต
อืม
การที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
ถ้าเรานึกขึ้นมาถามว่าถ้าเกิด คุณแม่อยู่คุณแม่จะพูดกับเราว่าไง ผมว่าเนี่ยคือคุณแม่อยู่กับเรานะครับ
อืม
ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็นั่นคือสิ่งที่คุณแม่เขาฝากไว้ให้
อืมโอเคครับ
หลายคนชมไบร์ทค่ะว่าดูแลคุณแม่แบบจนวินาทีสุดท้าย
ครับ โอ้
อืม
เข้มแข็งมาก
ถ้าเรื่องดูแลคุณแม่เนี่ยครับผมในฐานะคนที่อยู่ข้างไบร์ทตลอดที่เห็นไบร์ทอยู่ตลอดเนี่ยผมจะบอกว่า ผมภูมิใจในตัวไบร์ทมาก
อืม
มากๆผมพูดกับเขาเสมอว่าผมภูมิใจในตัวเขาเพราะว่าเขาดูแลคุณแม่ได้อย่างเต็มที่เขาไปสุด
อืม
แล้วไม่เสียงานด้วยเขาทำงานตลอด
อืม
สังเกตว่าไบร์ทเพิ่งจะมาหยุดงานพักหลังๆนี่เอง ครับผม
อืม
ก่อนหน้านี้เขาไป โรงพยาบาลทุกวัน
อา
ไปตั้งแต่เช้า หลังเลิกคือนอนทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมตื่นตีสองไปทำงาน
อืม
อ่านข่าวปุ๊บ เลิกงาน8 โมง9 โมงรีบไปที่โรงพยาบาลยังข้าวก็ไม่กินไปโรงพยาบาลอยู่กับแม่ตลอดเวลา
อืม
อยู่กับแม่ถึง3 โมง4 โมง5 โมงกลับบ้านรถติดกว่าจะกลับบ้านล้างหน้ารีบนอนละทุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
อืม
ผมถามเขาตลอดว่าแบบไบร์ทต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่าไบร์ทจะร่างกายจะไม่ไหวเอา
อืม
แต่ไบร์ทบอกว่าเขายินดีทำไปสุดเพราะเขา
อืม
อืม
รักมากฉะนั้นเนี่ยคนที่รักมากคนที่ผูกพันมาก พอมันต้องจากลากันมันก็จะ เจ็บปวดมาก
อืม
ก็ต้องใช้เวลา มากครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับผม
อืม
ขอพูดเหมือนเดิมว่าขอบคุณทุกคนเลยแฟนข่าวทุกคนมันกำลังใจล้นหลามมากที่ส่งเข้ามาให้กับไบร์ทและครอบครัวของเรานะครับขอบคุณแทนนะครับ
อืม อืม พี่โต๋ได้อยู่ในเหตุการณ์ในตอนที่คุณแม่จากไปไหม
อยู่ครับ
อื
อืม
ม
ก็
เคียงข้างตลอด
ครับผมอยู่เคียงข้าง
อืม
ตลอดครับ ก็ เรื่องนี้รอให้ไบร์ทเป็นคนพูดดีกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวถ้าเย็นนี้
อืม ค่ะ
สะดวกก็ ฟังให้อยากให้ไบร์ทเป็นคนเล่าเองนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ